อาจารย์คะก่อนเป็นอริยบุคคลกับหลังเป็นอริยบุคคล อาจารย์เคยมีความคิดลบกับพ่อแม่ไหมคะ แล้วอาจารย์ก็นั่งดูความคิดนั้นแค่นั้นใช่ไหมคะ คิดลบ มันไม่คิดลบนะ ไม่คิดลบ ก็ธรรมดานี่แหละนะ ธรรมดานี่แหละ ไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรกับใครทั้งนั้นนะ ก็จะเห็นแค่คนนั้นทำกรรมดี ทำกรรมไม่ดี ทำสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องแค่นั้นนะ ไม่ได้ไปคิดลบอย่างนั้นนะ ก็เฉยๆนั่นแหละ ใครจะคิดลบกับเราเราก็เฉยๆ <laughs> ก็ใช้ชีวิตปกตินั่นแหละครับ ไม่ได้คิดอะไรนะ ให้อยู่ด้วยก็อยู่ได้นะ อย่างมีขอบเขตนะ แต่ถ้าอยู่ด้วยไม่ได้ก็หนีเหมือนกัน <laughs> ก็เป็นแบบนี้นะ ก็ถ้าเราแบบ เรายังเป็นปุถุชนอยู่มันก็จะคิดนะครับ มันก็จะคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ถูกใจนะ เขาทำไม่ถูกโน่นนั่นนี่อย่างเงี้ย ก็ทิ้งมันนะ นั่งดูเฉยๆนั่นแหละถูกแล้วครับ ดูมันบ่นนะ มันบ่นไม่ใช่เราบ่นนะ คนที่มาเกิดเป็นพ่อแม่พี่น้อง เพราะสร้างกรรมดีชั่วมาด้วยกัน หรือเพราะมีบุญบารมีพอๆกัน ถึงมาเกิดด้วยกันคะ มีกรรมต่อกันนะครับ มีทั้งกรรมดีกรรมชั่วนะ คือไม่เกี่ยวเฉพาะมีบุญบารมีพอๆกันนะ ไม่เกี่ยวนะ ก็ดูอย่างแม่ของพระสารีบุตรใช่ไหม เป็นแม่ของพระอรหันต์มาตั้งกี่รูปอะ <laughs> ไม่เห็นเกี่ยวเลยนะ ไม่เห็นเกี่ยวเลยนะ จนมาบรรลุโสดาบันตอนที่พระสารีบุตรจะละสังขารนะ ก็มาบรรลุเป็นพระอริยะนะ ก่อนหน้านั้นไม่เอาเลยนะ ไม่เอาเลยนะ ก็มันก็มีเรื่องเกี่ยวกับกรรมอย่างเดียวนะครับ ส่วนจะดีหรือไม่ดีก็ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะ อย่างผมเนี่ยรู้สึกว่ายังเกิดผิดที่เลย ที่บ้านผมกินเหล้าหมด <laughs> แล้วก็ทำแต่งานอย่างเงี้ย ก็เอาแต่ทางโลกอะ แต่ผมเกิดมาจากไหนไม่รู้นะ ไม่เอาอะไรเลย <laughs> เข้าทางธรรม เข้าวัด ทำสมาธิอย่างเงี้ย ไม่มีเหมือนใครเลยนะ ไม่เหมือนใครในบ้านเลยนะ ก็แปลกเหมือนกัน เจริญสติทุกวัน ผมจะแก้นิสัยไม่ดี และฉลาดขึ้น ไม่อื่นเหรอ ต่อไป ตอนนี้ผม อะไรอะ <laughs> มึนๆ งงๆ เข้าใจยาก ผมอยากคล่องแคล่ว ผมจะเก่งจากการปฏิบัติธรรมครับ ก็สาธุด้วยนะ ก็ตั้งใจปฏิบัตินะ ก็แรกๆ ก็อย่างนั้นแหละนะ มันไม่ถูกทางนะ มันจับทางไม่ถูกนะ ทุกคนฝึกแรกๆ ก็เป็นเหมือนกันนะ ครูบาอาจารย์ฝึกตอนแรกๆ ก็เหมือนพวกท่านนั่นแหละ แต่ท่านก็ใช้ความเพียรแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆ นะ จนมันคลำทางได้ แต่มันก็จะแบบ อ๋อ เข้าใจละ ไม่งงละนะ <laughs> ก็ไปถูกทางแล้วนะ ก็บอกว่าท่านที่จะไม่มึนงงกับการปฏิบัติก็คือพระอริยะนะ พระอริยะที่เข้าถึงอย่างพระโสดาบันแล้ว จะไม่งงเรื่องการปฏิบัตินะ จะรู้ว่าคืออะไร สภาวะอะไรคืออะไร คืออะไรนะ ก็จะเป็นอิสระจากขันธ์ห้านั่นแหละ จะเข้าใจขันธ์ห้า ระบบการทำงานของมัน จะไม่งงและจะไม่ทุกข์กับมันนะ เอาง่ายๆ นะครับ ประมาณนี้แหละ เอาทุ่มแล้วเหรอ <laughs>